สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมูเตรู้ วันนี้ทางรายการมูเตรู้จะพาทุกท่านไปที่วัดป่าเทพนิมิตรเจดีย์สามัคคีธรรม ซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ที่บ้านคูนาน้อย หมู่ 9 ตำบลนาคู อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นที่ตั้งของเจดีย์สามัคคีธรรม ที่เกิดจากความศรัทธาของหญิงร่างทรงคนหนึ่ง ชื่อยายสุน ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ได้นิมิตฝันเห็นถึงสถานที่ดังกล่าว ว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และเป็นสถานที่อยู่อาศัยขององค์ปู่นาคราช จึงได้ร่วมกับชาวบ้าน รวมถึงปรึกษาพระเจ้าอาวาสคือ พระอาจารย์อารี เตชะธรรมโม อายุ 60 ปี เจ้าอาวาสวัดองค์ปัจจุบัน ได้ร่วมกันก่อสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2527 โดยมีหลวงปู่คำพันธ์หรือพระสุนทรธรรมกร พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง เป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ร่วมกับแรงศรัทธาของชาวบ้าน ลักษณะการสร้างเป็นเจดีย์ทรงยอดแหลม สูงประมาณ 10 เมตร ฐานกว้างประมาณ 5 เมตร โดยใช้วัสดุก่อสร้างจากหิน ดิน และทราย ภายในบรรจุสิ่งของมีค่าโบราณ รอบนอกมีการประดับตกแต่งเรียงรายลักษณะเป็นเจดีย์องค์เล็ก ประดับเรียงรายจากฐานสู่ยอดจำนวน 84,000 องค์ ซึ่งเปรียบได้กับคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทั้งหมดคือ 84,000 พระธรรมขันธ์ โดยมีการสร้างองค์พญานาครวม 8 องค์ ดูแลปกปักรักษา ที่สำคัญเกศของพญานาคทุกองค์ จะสร้างด้วยเปลือกหอยแครงธรรมชาติ ที่สวยงามและลงตัว เป็นการออกแบบเพื่อสื่อถึงความศรัทธาของชาวบ้านที่รวบรวมมาบริจาค รวมถึงลดค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างในยุคนั้นอีกด้วย ปัจจุบันได้มีการบูรณะตกแต่งด้วยสีทองเหลือง ที่สำคัญรอบองค์เจดีย์ 84,000 พระธรรมขันธ์ยังมีการออกแบบก่อสร้างองค์พญานาคไว้ปกปักรักษาตามความเชื่อ เนื่องจากเชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดินแดนพญานาค ปกปักรักษาศาสนา และพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีการออกแบบสร้างพญานาค 5 พระองค์เลื้อยจากฐานสู่ยอดเจดีย์ส่วนอีก 3 พระองค์จะเลื้อยขดรอบองค์พระธาตุแต่รวมกันเป็น 3 เศียรซึ่งเชื่อว่าเป็นองค์พญานาคที่มีหน้าที่ดูแลพระพุทธศาสนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปจนกว่าจะหมดยุคของศาสนา 5,000 ปี ถึงยุคพระศรีอริยเมตไตร หากใครอยากจะไปสักการะบูชา และอยากจะไปชมสิ่งมหัศจรรย์ด้วยการทำพญานาคจากเปลือกหอยแล้ว ก็ลองไปชมกันดูได้นะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางเพจ updateดวงด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ